เป็นนกต่อ เป็นนกต่อมา แล้วด้วยความที่เพื่อนไว้ใจเพื่อนก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะทำแบบนั้นจิตใจทำด้วยอะไร จิตใจทำด้วย ทำด้วยอะไรเหรอ ทำด้วย เอ่อมันดูผิดมนุษย์มนาเนาะ จิตใจน่าจะทำด้วยประมาณก้อนหินอะไรพวกนี้ถึงไม่มีความรู้สึกอะไรเลยจิตสำนึกไม่มีสี่แสนคุ้มไหมไม่คุ้มหรอกครับแต่ณเวลานั้นน่ะสมมติว่าวันนี้มีคนติดหนี้การพนันสี่แสนบาทแล้วเจ้าของเว็บพนันต้องการทวง ต้องการทวงแล้วก็ตามไปทวงที่บ้านอะไรเงี้ย ผมเคยเจอเรื่องประมาณนี้แล้วนะครับเงินบาทแบบนี้ได้มาผิด ผิดกฎหมายแน่นอนครับผมจิตชั่ว มันดูไม่ใช่เพื่อนถูกต้องครับมันดูไม่ใช่เพื่อนเพราะว่ามันเลวเหลือเกินคิดได้ไงเอาแตงโมมาแลก ก็มันเป็นวิธีเดียวไงครับ ที่จะตกลงได้และ และและที่ที่จะ ให้มันบรรลุเป้าหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้ผมเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้แล้วครั้งหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องคนติดการพนันแล้วก็เป็นหนี้เขาเนี่ย คือตอนนั้นอ่ะผมมีเพื่อนรุ่นน้องที่เรียนมหาลัยด้วยกันนะครับเขาติดการพนันพวกบาคาร่าออนไลน์เนี่ยคุณรู้ไหม ผมย้อนไปเมื่อสิบห้าปีก่อนคุณคิดว่าติดการพนันแล้วเสียบาคาร่าประมาณเจ็ดแสนเยอะไหม เจ็ดแสนอ่าเพื่อนๆคุยกันแป๊บนึงนะ เพื่อนเพื่อนรุ่นน้องผมพ่อเขาเป็นเจ้าของโรงงานเขาติดบาคาร่าเมื่อสิบห้าปีก่อนนะคุณลองย้อนไปสิบห้าปีก่อนติดการพนันสิบห้าปีก่อนแล้วเสียเจ็ดแสน เจ็ดเจ็ดแสนแล้วเงินสดคุณว่าเยอะไหมเยอะมากสิบห้าปีก่อนนะแล้วประเด็นคือเจ้าของเว็บพนันน่ะด้วยความที่คนนี้เป็นสมาชิก วี ไอ พี ใหญ่ก็รู้ว่าพ่อมีเงิน ขับรถมาทวงถึงบ้านแล้วขู่จะเอาชีวิต อืมขู่จะเอาชีวิตเพื่อนเพื่อนรุ่นน้องผมอ่ะเขาก็ไม่ได้ออกมาเพื่อจะเอาเงินมาเคลียร์นะไม่ได้ออก พ่อต้องออกมาเคลียร์ พ่อต้องออกมาเคลียร์จ่ายไปบางส่วนมันถึงจะยอมกลับไปไม่งั้นมันจะเฝ้าหน้าบ้านเลย ผมเคยเจอผมเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วมันมันอันตรายถ้าคุณติดแบบนี้แล้วไม่ยอมเคลียร์เขานะเขาจะมาเลยเหมือนคุณติดพนันฟุตบอลน่ะแล้วคุณแทงแล้วคุณไม่โดนอ่ะแล้วคุณโดนโต๊ะกินอ่ะแล้วคุณไม่มีเขาให้เวลาสิบห้าวันคุณไม่เคลียร์เขาไปลุยถึงบ้านเขาไปยึดนู่นยึดนี่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นต้องทำมันเข้าตาจนแล้วครับเข้าตาจนต้องเป็นต้องทำแบบนั้น ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วกับตัวเลย ครับผม เทียบกับตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ถูกต้องครับพูดเอางี้ และที่มันเสียไปครั้งนั้นน่ะมันแค่ครั้งเดียวนะผมจะบอกให้ครั้งเดียว แล้วที่มันเสียไปแล้วที่มันไม่ที่พ่อไม่รู้ไม่รู้เท่าไหร่ ไม่รู้กี่ล้านครับ พอดีพ่อเป็นเจ้าของโรงงานพ่อมีรายได้วันหนึ่งหลายแสนบาทณตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้ก็รวยกว่าเดิมอีกแต่ลูกไม่รู้ทำตัวดีขึ้นหรือเปล่านะ ยังนึกไม่ออกเลยว่าใครทำแตงโมถึงชีวิต อุ้มด้วยค่ะ อีกนานไหมคะเรื่องจะกระจ่าง ผมเชื่อภายในเดือนสองเดือนเนี้ย ผมคิดว่าเดือนมีนานะ ผมเชื่อได้เลยว่าในเดือนมีนารายละเอียดของแวดล้อมในคดีนะครับ มันจะ มันจะ มันจะมาอีกเยอะมากๆแต่ประเด็นคือรายละเอียดของคดีเนี่ยมันเอามาพูด เป็นการไลฟ์สดแบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดของคดีเนี่ยเวลาเราพูดมากๆมันมีผลต่อทางคดีเราก็จะอธิบายมาแบบอ้อมๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ <coughs> มีเงินก็ไปซื้อกินอ่าถูกต้องครับแต่มันซื้อกินคนที่อยากกินไม่ได้ไงบางทีมันอยากกินคนนี้แล้วคนนี้แบบว่า ถ้าแบบบางทีใจมันอยากได้คนนี้แล้วมันบอกถ้าได้คนนี้มันจะฟินมากอะไรอย่างเงี้ยมันจะผู้ชายมันเป็นอย่างนั้นด้วยความที่มีเงินก็อยากจะได้แล้วตัวเองอ่ะไม่ได้ได้เองแต่ว่ามีคนอื่นอยากได้ก็เลยเอาเป็นแลกเปลี่ยนกันประมาณนั้น ที่ที่ผมที่ข่าวได้ยินเป็นแบบนั้นนะ เสพข่าวทุกวันตัวละครเยอะเกินคิดจนในสมองมัน มึนไปหมดแล้วอ่ะไม่ต้องไปคิดตาม อ่า ไข้เขาไม่รับไง คนรวยเขาจะรอดไหม ก็ต้องดูครับก็ต้องดูถ้ามันดังมากๆเนี่ย มันก็ต้องเชือดไก่ให้ลิงดูครับมันก็ต้องเชือดไก่ให้ลิงดู ครับบางครั้งก็ต้องยอมตัดก็ต้องยอมตัดคอและสีบ้างนะถ้าถ้าทำให้บ้านเมืองเสียหายครับ ครับ ขอถามหน่อยครับทำไมไม่ช่วยหาความจริงตั้งแต่ ตั้งแต่แรกที่เป็นข่าวนะครับปล่อยให้คนเลวมันลอยนวล อ่าคุณคุณอยากรู้ไหมว่าทำไม อ่า ต้นอะไรวะดันอยากไปกินคนที่เขาไม่ยอมถูกต้องครับกลัวเรื่องเงียบ อ่ะเมื่อกี้ถามผมว่าทำไมตั้งนานทำไมเรื่องเงียบเพราะตอนแรกๆเนี่ย มีคนกดคดีไว้เพราะว่าผมบอกว่าคนที่เป็นสวคนดังเนี่ยเขามีอำนาจอยู่ในตอนนั้นเพราะฉะนั้นเขาจะมีมีอำนาจในการที่จะให้พนักงานคนนั้นไม่ทำแบบนั้นไม่ทำแบบนี้ไม่ทำแบบนั้นก็ลองคิดดูสิครับว่า ตอนแรกเนี่ยพี่บินน่ะพี่บินพี่ไทยอ่ะจะเอาศพไป นิติเวช แต่อยู่ดีๆมีคำสั่งด่วนโทรมาที่คุณบินเลยบอกว่า ให้หยุดรถแล้วเอารถแล้วเอาศพเนี่ยไปที่โรงพยาบาลตำรวจทันที ผมผมบอกได้เลยไปโรงพยาบาลตำรวจผมไม่ต้องตอบเลยว่าไปทำอะไรผมเดาออกเลยครับ รูปคดีศพเป็นยังไงที่จะนำพาไปสู่เรื่องการฆาตกรรมเขาก็จะแต่งเติมใหม่ให้กลับมาเป็นปกติที่สุดนี่ไงครับ คือพูดง่ายๆมีขบวนการมีขบวนการโยกย้ายศพไปเพื่อทำศพให้เป็นสภาพกลับมาปกติไอ้ตัวไอ้ที่ฟันหักก็ทำกลับมาใส่ให้เหมือนเดิมไอ้ที่มันมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้เขาก็แก้ไขกลับมาให้ให้เหมือนเดิมที่สุดก็นี่ครับ ก็เพราะมันมีขบวนการคนที่มีอำนาจอยู่ในตอนนั้นไงสามารถสั่งคดีไว้เพื่อให้อยู่แบบนั้น และไม่ให้ถูกดำเนินการ เพราะว่าอาจจะมีคนใกล้ตัวไปเกี่ยวข้องอาจจะเป็นลูกไปเกี่ยวข้องก็เลยพ่อด้วยความที่พ่อเป็นสวก็จะเลยใช้อำนาจอาจจะในทางไม่ดีไปนิดนึงอะไรเงี้ย มีคนรอที่โรงแรมจริงไหม ทุเรศมาก จริงๆข่าวเนี่ยเขาพูดแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะผมเชื่อว่ามี ผมเองก็ไม่เห็นแต่ผมเชื่อถ้าอยู่ดีๆแล้วคนจะพูดเรื่องนี้ทำไมถ้าไม่ไปรอที่โรงแรมจริงแล้วทำไมโรงแรมที่เราไปตรวจสอบทำไมถึงปิดปิดไปแป๊บหนึ่งเวลาเราไม่ไปตรวจสอบก็เปิดอีกเนี่ยเห็นไหมครับมันมีพิรุธไง สุดจริงๆถ้าเป็นคนธรรมดา คดีนี้ปิดไปนานแล้วใช่ครับ ใช่ครับผมจะบอกเลยว่าถ้าคดีนี้ไม่ได้เป็นแตงโม คดีนี้ก็จะเงียบไปเลย เงียบหายไปเลย เงียบไปเลย แล้วเขาก็คงไปเยียวยาผู้ผู้เสียหายอาจจะล้านสองล้านก็อาจจะจบแล้วประมาณนั้น ที่ผมทราบข่าวมานะที่คุณแม่ยอมไม่รื้อคดีแล้วไม่ทำอะไรต่อเนี่ยแล้วปล่อยเรื่องให้มันเงียบมาเนี่ยไม่รื้อไม่ต้องการเอาคนผิดมาติดคุกเนี่ยผมได้ข่าวว่าคุณแม่ย่องไปรับเงินนะ ย่องไปรับเงินสดนะครับน่าจะสิบสองล้านที่ผมที่พี่พี่อ่านออกมาเปิดตัวนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในในในช็อตอื่นอันนี้ผมเกริ่นนำไปนิดนึงนะครับ พี่ว่าใครทารุณแตงโมเหรอคะ อ่าซับซ้อนจริงๆโอ้โหเรื่องมันซับซ้อน ผมว่าส่วนหนึ่งมีทั้งคนบนเรือและคนในเรือ แต่จะจริงเท็จคนไหนยังไงเดี๋ยวรอดีกว่าผมพูดไปตอนนี้มันเป็นการใส่ร้ายไม่ได้ ผมเชื่อว่ามีใครบางคน มีใครบางคนทำทั้งในเรือและบนเรือนะครับ ตามคดีนี้ ตาเป็นหมีแพนด้าเลยอะไรที่ทำให้ถึงกลับมาทำคดีโมอีกไปถึงผมใช่ไหมครับ ใช่สิบสองล้านได้ลูกชายคนใหม่ถูกต้องครับ ถูกต้องแล้วครับ ประโยคนี้เลยครับประโยคนี้เลยครับเด็ดๆเลย ที่ผมกลับมาพูดเรื่องนี้อีกเพราะว่าเมื่อตอนนั้นน่ะ เมื่อตอนนั้นน่ะผมเห็นว่ามันเงียบไปผมคิดว่าความยุติธรรมคงไม่มีแล้วอะแล้วสื่อสังคมก็ไม่ตีข่าวเลยแล้วไม่เล่นข่าวเลยสิ่งที่เราทำไปก็ไม่ได้ช่วยประโยชน์เลยแล้วแล้วข่าวมันเงียบอะ มันเงียบอะแต่ในความเงียบพี่อาจยังมีคลื่นใต้น้ำยังทำงานอยู่ ยังมีคลื่นใต้น้ำแล้วหลายๆคนก็ทิ้งไปอย่างเช่นสสเต้หายไปละไม่ได้มายุ่งข้องเกี่ยว วัดค้างคาวมีอะไรเหรอคะก็มีเรื่องราวที่เป็น story ที่เกี่ยวกับคดีนี้อยู่ในนั้นแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับมี story ที่เกี่ยวกับตรงนั้นอยู่นะครับ สวัสดีครับติดตามตลอดครับผมยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามยินดีมากๆครับผมเองก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะมาช่วยเหลือสังคมในการออกมาพูดความเป็นจริงความคืบหน้านะครับแต่ผมจะไม่ปักธงนะเฮ้ยคนนี้เป็นคนทำคนนี้แน่ๆเลยคนนี้คนทำไม่ได้สิ่งที่เราพูดเป็นการตั้งคำถามเพื่อให้สังคมคิดครับผม อ่า ตุย บนบกหรือหรือในน้ำคะตุยบนบกแน่นอนครับมันบอกแน่นอนครับสสเต้ยังรายงานความคืบหน้าหน้าหน้าอยู่นะใช่ใช่ตอนนี้ตอนนี้เขาดำเนินการเรื่องกล้อง ซี ซี ที วี อยู่ครับสสเต้นะ ผมคิดว่าน่าจะคืบหน้าไปไกลแล้ว เดี๋ยวภาพบนเรือมันชัดเจนเมื่อไหร่เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่า มันก็จะมีใครบางคนที่โดนข้อเดินโดนคดีแรกเลยคือให้การเท็จ ให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่พนักงานโดนครับหนึ่งเจ็ดเจ็ด ช่วงนี้นายเงียบอีกติก จะได้รับโทษไหมอีกตจะได้รับโทษไหมก็ต้องได้อยู่แล้วครับมันร่วมกันน่ะผมขอใช้คำว่าร่วมกัน อ่าร่วมกันชัดเจนครับ ตุยบนบกแสดงว่าอำพรางศพถูกต้องแล้วครับก็เรื่องนี้เขาก็อำพรางอยู่แล้วครับเขาก็อำพรางอยู่แล้วครับ หนูรอคนบนเรือเข้าคุกใช่เข้าคุกกะปิใช่ไหมไม่ใช่เดินเข้าคุกโอเคตกเงียบมากมาย อยากรู้อจ จันเจเป็นใครทำไมกับแตงโมอาจารย์เนี่ยมาตอนคนติดตามแล้วขอบคุณครับ คืออาจารย์เนี่ยมาตอนแรกเขาเป็นคนสื่อสารในเรื่องวิญญาณอยากมาช่วยตามหาเรือเพื่อให้แตงโมเนี่ยไม่ถูกสะกดเพื่อให้ลอยขึ้นมาแรกๆมาเหมือนเป็นผู้ช่วยนะ ผู้ช่วยแล้วอยู่ดีๆก็หายไปผมไม่สามารถตอบได้ว่าอาจารย์เจมาด้วยวัตถุประสงค์อะไรแต่ที่รู้เนี่ยมามาช่วยบอกว่าวิญญาณอยู่ตรงนั้นตรงนี้มาสื่อสารมาสื่อสารเป็นสื่อกลางสื่อสารให้กับคนที่เสียไปแล้วกับโลกมนุษย์ที่ยังอยู่เขาเป็นสะพานสื่อกลางนะครับแต่ตอนนี้ที่หายไปเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้ว่าอาจารย์เจหายไปไหนไม่ยืนยันว่าอาจารย์เจเป็นอะไรไม่ยืนยันว่าอาจารย์เจทำอะไรในเรื่องคดีหรือเปล่าแต่ที่รู้มาอาจารย์เป็นสื่อกลางแค่นั้นเอง ขอให้คนชั่วรับเวรกรรมครับผมตอนเจอศพโดนลากมาจริงไหมติดตามตลอดอ่ะเรื่องนี้ เรื่องนี้อยู่ในประเด็นที่สองที่ผมจะคุยวันนี้ด้วย ครับประเด็นแรกที่ผมบอกว่าพี่อัดมีแบ็คดีนี้ตอนนี้ทุกคนเข้าใจหมดแล้วเนาะพี่อัดเนี่ยเขามีแบ็คดีเอาเป็นว่าใหญ่กว่าผบตร อ่าสาเหตุที่ต้องมาฆ่าโมเพราะเอ่อมันเป็นการเขาเรียกว่าผมว่า พลั้งมือนะผมว่าพลั้งมือไม่ได้เจตนาเพื่อเอามาเพื่อจะทำสิ่งนี้ไม่ใช่ โมอาจจะล่วงรู้อะไรบางอย่างที่ต้องให้รู้ไม่ได้และโมอาจเลยรับไม่ได้ที่เจอเรื่องเรื่องราวแบบนี้ก็เลยโวยวายที่จะเรียกร้องที่จะดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ย เรื่องมันก็เลยต้องกลายเป็นเป็นแบบนั้น ไม่ได้เจตนามาฆ่านะไม่ได้คือไม่ได้วางแผนเพื่อจะฆ่าแต่ หลังจากนั้นอ่ะมันพลั้งมือแล้วก็เลยกระทำการร่วมกันผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พี่อัดสุดยอดใช่ครับอาจารย์เจ ไปให้มะม่วงแล้วมั้ง ไปให้มะม่วงแล้วมั้งครับ น่าจะไปเป็นรากมะม่วงแล้วมั้งครับ แล้วศพหญิงที่เจออีกคนล่ะคะอันนั้นไม่รู้จริงๆครับไม่รู้ว่าคือใครเพราะเขาไม่ได้ตามเห็นไหมผมกำลังจะบอกว่าเห็นไหมเป็นแตงโมถึงดังถ้าเป็นศพชาวบ้านคนหนึ่งจะเงียบไปเลยเรายังไม่รู้เลยคนนั้นคือใครเป็นอะไรเห็นไหมนั่นคือคนธรรมดาเห็นไหมแล้วถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับคนธรรมดาจะเกิดอะไรขึ้นครับ นึกถึงพี่สันทนะเคยพูดไว้ทั้งหมดเลยครับผมที่แน่ๆคือไม่ได้ตกน้ำตายถูกต้องครับใช่